สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้พี่เจ้าก็จะมารีวิวไพรเมอร์ตัวหนึ่งที่ใช้มาต่อเนื่องยาวๆ และยังเป็นตัวที่ติด Favorite Makeup ของพี่เจ้า สอง ปีซ้อนด้วยนะคะ นั่นก็คือไพรเมอร์ของ Hourglass ขวดนี้เลย หรือชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Hourglass Veil Mineral Primer นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับ เอส พี เอฟ สิบห้า กันเลยทีเดียวนะ แต่อย่างที่พี่เจ้าเคยบอกไปในหลายๆคลิปว่าพี่เจ้าไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์จากการปกป้องผิวจากแสงแดดจากเมคอัพเลยนะ ถ้าใช้ครีมกันแดดโดยตรงก็จะตอบโจทย์ในการปกป้องผิวจากแสงแดดและรังสี ยู วี ต่างๆได้ดีมากกว่าเมคอัพค่ะ และใดๆก็คือใช้น้องเขาจนจะหมดแล้วนะคะ ทุกคนเพิ่งจะหยิบมาทำ full review ให้ดูกันทั้งใน Facebook Page ใน ไอ จี รวมถึงในช่องทาง YouTube กันด้วยต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แต่วันนี้มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันเลยนะ ว่าเขามีดีอะไรบ้าง ไพรเมอร์ขวดนี้นะคะ จะช่วยปรับสภาพผิวของเราให้มีความเรียบเนียนมากขึ้น มีความกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยเบลอรูขุมขน เบลอร่องริ้วรอยเล็กๆ เส้นเล็กๆ บางๆ ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และถ้าใครมีรอยแดงต่างๆบนใบหน้าน้องเขาก็สามารถช่วยเบลอได้อีกด้วยนะ มี เอส พี เอฟ สิบห้า แล้วก็เป็นสูตรที่กันน้ำกันเหงื่อ ก็เลยทำให้ผิวของเรามีความสวยติดทนยาวนานนั่นเอง เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ และขวดนี้ปลอดภัยมากๆ ใช้ต่อเนื่องยาวๆได้เลย พี่เจ้าใช้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีน้ำมัน ไม่มีซิลิโคนและกลูเตนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นใช้ต่อเนื่องยาวๆ ก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันหรืออาการแพ้การระคายเคืองใดๆ ให้ดูเนื้อสัมผัสกันนิดนึงนะคะ เนื้อสัมผัสของเขาจะเป็นลิควิดที่ไม่ได้เหลวจนเกินไปนะ ให้ความนุ่มลื่น แล้วก็พอเกลี่ยแล้วเขาจะมีความเป็นซาติน ก็ไม่ได้ทำให้ผิว matte จนเกินไปนะ ยังให้ความชุ่มชื้นบนผิวอยู่ แล้วก็มีความเรียบลื่นเวลาเกลี่ยแล้วมัน smooth มากๆ แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เวลาที่เกลี่ยไปนะ เขาก็จะมีความเรียบลื่นมากๆ แล้วก็ช่วยเบลอเส้นบริเวณหลังมือได้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือผิวยังคงมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็มีความกระจ่างใสมากขึ้น พี่เจ้าจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดู มือทั้งสองข้างนะคะ บริเวณหลังมือข้างนี้ก็คือใช้ไพรเมอร์ของ Hourglass นะ และอีกฝั่งหนึ่งก็คือไม่ได้ใช้ จะเห็นว่าสีมีความแตกต่างกันเลยนะคะทุกคน ข้างที่ใช้จะมีความกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็ดูเรียบเนียนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ พอทิ้งไว้สักพักค่ะ เขาก็จะกลืนเรียบเนียนไปกับผิว แล้วก็ทำให้ผิวมีความลื่นมากขึ้นได้จริงๆ มันฟินมาก ขนาดว่าใช้ที่หลังมือก็ยังรู้สึกฟินขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เจ้าจะพาทุกคนไปดูเวลาที่พี่เจ้าลงบนผิวหน้าสดกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย มาเจอกันที่หน้าสดเลยนะคะ วันนี้พี่เจ้าจะมาลงไพรเมอร์ให้ดู หลังจากที่พี่เจ้าลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้ว ลงครีมกันแดดแล้ว ก็จะตามด้วยไพรเมอร์ขวดนี้เลยค่ะ ซึ่งไพรเมอร์ขวดนี้นะทุกคนสามารถจะใช้ทั้งทั่วใบหน้าเลยก็ได้ หรือว่าจะใช้แต้มเฉพาะจุดบริเวณที่เราต้องการเบลอ หรือว่าบริเวณที่เราต้องการให้เมคอัพติดทนมากขึ้นเป็นพิเศษได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทั่วหน้าเลย แต่ส่วนตัวแล้วนะ พี่เจ้าจะชอบใช้ทั้งใบหน้าเลย เพราะว่าอยากจะให้ผิวสวยทั่วทั้งใบหน้า เวลาที่ใช้ขวดนี้ที่ไรนะ รู้สึกเลยว่าผิวสวยมาก เมคอัพติดทนทั้งวันจริงๆค่ะ แล้วก็ได้ผิวที่ดูเป๊ะดูสวยขึ้นเป็นพิเศษ เวลาที่ใช้ก็แล้วแต่ทุกคนถนัดเลยนะคะ บางคนเขาก็จะมาปั๊มบริเวณหลังมือแบบนี้ก่อน แล้วก็เกลี่ยบริเวณหลังมือเพื่อให้อุณหภูมิจากนิ้วมือของเราเนี่ยช่วย warm primer ตัวนี้ให้มีความ smooth มากขึ้นนะคะ หรือว่าจะแต้มลงเป็นจุดๆทั่วทั้งใบหน้าแบบที่เราทาสกินแคร์ก็ได้นะ ซึ่งเนี่ยพี่เจ้าก็จะถนัดใช้วิธีการแต้มแบบนี้ไปเลย ปริมาณที่ใช้ก็ใช้แค่หนึ่งปั๊มก็เพียงพอแล้วนะคะทุกคน แล้วก็บางทีเขาอาจจะมีเป็นแบบ ตัวสีขาวๆอุดรูได้นี่ก็คือเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ จะเห็นว่าหลักๆพี่เจ้าจะแต้มบริเวณหน้าแก้ม บริเวณหน้าผาก ก็บริเวณจมูกนะ ส่วนบริเวณคางนี่คือจะใช้ส่วนที่เหลือเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเพื่อที่จะได้ไม่ดูหนักจนเกินไปนั่นเองค่ะ แต่จริงๆเราต้องบอกว่าเนื้อเขาเนี่ยบางเบามากเลยนะ เนื้อสัมผัสมีความ smooth มาก นุ่มลื่นเหมือนเนื้อซาตินเลยค่ะ ซึ่งเขาก็เคลมไว้ว่าเนื้อสัมผัสของเขาอะ มันให้ finish ผิวที่เป็นแบบผิวซาตินนะทุกคน ซึ่งมันก็จริง เห็นไหมหน้าแก้มก็คือเบลอไปแล้วนะ รูขุมขนใดๆก็ถูกเบลอไปด้วยนะคะ ใช้ในปริมาณแค่น้อยๆก็เพียงพอแล้วนะ ปาดให้ทุกคนดูใกล้ๆ เห็นไหม ผิวจะมีความเรียบเนียนเรียบลื่นมากขึ้น แล้วก็ใช้บริเวณเปลือกตาได้เลยนะคะ ไม่แสบตาไม่รู้สึก ระคายเคืองใดๆทั้งนั้นเลย ส่วนที่เหลือพี่เจ้าก็จะ เอาลงมาที่บริเวณคางนะ และนี่ก็คือ finish ผิวที่ได้จาก primer ของ Hourglass นะคะ บอกเลยว่าผิวมีความนุ่มมากขึ้น แล้วก็สัมผัสเนี่ยเรียบเนียนมากขึ้น หลังจากที่ทุกคนทา primer แล้วนะ พี่เจ้าอยากจะให้ปล่อยผิวไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้ตัว primer มันเซ็ตตัวกับผิว แล้วก็มีความติดทนมากขึ้นนะคะ ให้เขาทำหน้าที่บนผิวของเราสักพักหนึ่งแล้วค่อยตามด้วย cushion หรือว่ารองพื้นค่ะ ระหว่างนี้ก็จะให้ดูผิวใกล้ๆเลยนะคะ เห็นว่าผิวมีความกระจ่างใสมากขึ้นนิดนึงนะ ก็ช่วยปรับผิวให้มีความสว่างขึ้นนิดหน่อยแบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้จริงนะคะ แล้วก็จะช่วยเบลอพวกรอยแดงต่างๆได้ดีงามเลยนะ แล้วที่สำคัญคนที่มีริ้วรอยเล็กๆ ริ้วเล็กๆ บางๆ ต้องเน้นเลยว่าริ้วรอยเล็กๆ บางๆ น้องเขาก็ช่วยเบลอได้ด้วยนะ พี่เจ้าจะมีริ้วรอยเล็กๆ บางๆ บริเวณใต้ตา ตรงนี้นะคะ หลังจากที่ใช้ก็รู้สึกว่ามันได้รับการเบลอขึ้นจริงๆทุกคน แล้วสิ่งที่พี่เจ้าชอบมากๆเลยก็คือไม่ว่าเราจะลงสกินแคร์ฉ่ำแค่ไหน น้องคนนี้นะคะ เขาก็ยังรักษาความชุ่มชื้น ความดูฉ่ำ ความดู glow เล่นแสงของผิวได้อยู่ เป็นไพรเมอร์ที่ไม่ได้คุมมันจนแบบผิว matte จนเกินไป แต่ยังให้ finish ผิวที่ดูมีความชุ่มชื้น มีความ glow glow ดูสุขภาพดี และตอนนี้ไพรเมอร์ก็เสร็จตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เจ้าจะขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วกลับมาพบกันค่ะ กลับมาแล้วนะคะ และนี่ก็คือ finish look ของพี่เจ้าในวันนี้นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเวลาที่ใช้ primer ของ Hourglass ขวดเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่า cushion หรือว่ารองพื้นมันแนบสนิทติดผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผิวมีความเรียบเนียนมากขึ้น ใช้เวลาในการแต่งหน้าน้อยมากๆทุกคน เพราะว่าทำให้เมคอัพมีความติดทนนะ แล้วเหมือนเขาดูดกลืนเมคอัพให้มันกลืนไปกับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยพี่เจ้าว่าพลาดแล้วนะทุกคน เพราะว่าขวดเนี้ยเหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆ ให้ทุกคนได้ดูผิวใกล้ๆเลยนะคะ เมคอัพเนี่ยมีความ smooth ทั้งใบหน้าเลยนะ อย่างที่พี่เจ้าบอกว่าเราจะแต้มเฉพาะจุดก็ได้หรือว่าทาทั่วหน้าก็ได้ แต่พี่เจ้าก็คือชอบความเป๊ะปังทั้งหน้าก็ทาทั้งหน้าเลยนะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันหนักผิวเลยค่ะ เป็นตัวเสริมเมคอัพ ให้เราได้อย่างดี ถ้าใครที่ไม่ได้มีสภาพผิวที่มีปัญหามาก ไม่ได้ต้องการการปกปิดมาก พี่เจ้าว่าใช้ไพรเมอร์ขวดนี้ขวดเดียวก็รอดแล้ว แล้วก็เสร็จแป้งเลยนะ ก็จะได้ผิวที่ดูสวยธรรมชาติ ผิวดูสุขภาพดี ดูเรียบเนียน ดูเบลอรูขุมขน พี่เจ้าก็ดูแลผิวมาตลอดตลอด แต่ด้วยความสูงวัยอายุเยอะขึ้น แล้วก็ช่วงนี้นอนดึกมากๆ ก็คือเที่ยงคืนลากยาวมาหลายเดือนมากๆแล้วนะ ทำให้กลายเป็นคนที่มีผิวแห้งค่ะ แต่ไม่ว่าจะสภาพผิวเปลี่ยนไปแค่ไหนจากคนที่มีผิวผสม กลายเป็นคนผิวแห้ง ทุกครั้งที่ใช้ไพรเมอร์ขวดนี้ก็ยังได้ finish ผิวที่สวยอยู่ ควบคุมความมันได้ดีมากๆเลย ถ้าใช้แล้วอ่ะไม่ต้องซับหน้าในตลอดทั้งวันเลย เพราะว่าให้ความมันออกมาได้น้อยมากๆ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะว่าตอนนี้พี่เจ้าเปลี่ยนมาเป็นคนที่ผิวแห้งแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องของความมันอาจจะไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าพูดถึงในมุมของตอนที่ยังเป็นผิวผสมอยู่ ก็รู้สึกว่าไม่ต้องซับหน้ามันเลย ไม่รบกวนเมคอัพตัวอื่นๆ แถมยังช่วยให้เมคอัพติดทนมากยิ่งขึ้น ที่สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยก็คือตัว cushion หรือว่ารองพื้นที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อแห้งกว่าผิวของพี่เจ้าเวลาใช้แล้วอาจจะไม่เหมาะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าน้องเขาก็ช่วยให้มันแบบเบลอๆกลืนๆไปกับผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าเป็นไพรเมอร์ที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ แล้วก็ตอบโจทย์ครบทุกคำเคลมของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยปรับผิวให้มีความกระจ่างใส ช่วยให้ผิวมีความเรียบเนียน เบลอรูขุมขน เบลอรอยแดงใดๆ ก็สามารถทำได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญพี่เจ้าฟินทุกครั้งที่ใช้เลย เพราะว่าเนื้อเขามีความนุ่มลื่นมาก ให้ feel แบบ เป็นกำมะหยี่ที่นุ่มลื่นกลืนไปกับผิว แล้วพอเซ็ตไปกับผิวนะทุกคน ผิวจะมีความ เล่นแสงนิดๆแบบไม่ได้มันวาว ไม่ได้ฉ่ำจนเกินไป พี่เจ้าลงสกินแคร์ฉ่ำมากอย่างที่ทุกคนเห็นนะ แต่พอใช้ขวดเนี้ยเขาไม่ได้กลบความฉ่ำความชุ่มชื้นของสกินแคร์เลย ก็ถือว่าเป็น primer อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองจริงๆ แต่ราคาน้องเขาอาจจะแรงไปสักนิดนึง แต่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะในการใช้แต่ละครั้งพี่เจ้าใช้แค่หนึ่งปั๊มเท่านั้น packaging เอ่ยใดก็คือดูดีดูหรู ดูสวย ดูสมราคา สรุปว่าเชียร์แหละ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะ ต้องลองเลยค่ะ ขวดนี้เลิศมากจริง พี่เจ้ามาอัปเดตสภาพผิวให้ทุกคนได้ดูกันตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ นี่ก็ออกไปทำธุระข้างนอกมา จะเห็นว่าผิวมีความฉ่ำนิดๆ แต่ไม่ได้ถึงกับมันนะคะ จากที่พี่เจ้าดูในกระจกอะผิวยังดู เรียบเนียนอยู่ แล้วก็ประเด็นก็คือ cushion ที่พี่เจ้าใช้อะปกติ ถ้าไม่ได้ใช้ primer หรือว่าเป็น primer ตัวอื่นๆ เขาจะมีความตกร่องที่บริเวณร่องแก้มนะ แต่ถ้าใช้คู่กับ primer ของ Hourglass ทุกคนดูดิ ซูมให้ดูเลย ไม่มีความตกร่องแก้มใดๆเลยอะ เห็นไหมกริบมาก ร่องใต้ตานี่คือรอดด้วยนะคะ ไม่มีความตกร่องเลย เป็น primer ที่ดีงามมาก เรื่องความคุมมันพี่เจ้าอาจจะไม่ได้รีวิวแบบชัดเจนเนาะ เพราะตอนนี้พี่เจ้าก็กลายเป็นคนผิวแห้งเรียบร้อยแล้วนะ แต่จากที่ทุกคนดูก็คือผิวยังเป๊ะมากๆ เรียบเนียน แล้วก็ผิวระหว่างวันพี่เจ้าว่ามันดูสวยกว่าตอนที่ เพิ่งแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆด้วยนะคะ มาดูงานผิวที่ แปด ชั่วโมงกันค่ะ นี่คือยังไม่ได้ซับหน้าใดๆ แล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์นั่งทำงานด้วยนะคะ เปิดแค่พัดลม แล้วก็วันนี้อากาศก็มีอบอ้าวเป็นช่วงๆ แล้วก็พี่เจ้าก็โดนแดดเป็นช่วงๆ ช่วงที่ออกไปข้างนอกนะ ตอนนี้ก็คือผิวก็ยังดูดีแบบ ให้สักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน เพราะว่าไม่ได้ทัชอัพใดๆ ไม่ได้เติมแป้ง ไม่ได้ซับความมัน ไม่ได้ใช้สเปรย์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์น้ำแร่หรือว่าสเปรย์เซ็ตผิว พวก setting spray ไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้แค่ primer ของ Hourglass ช่วยงานผิวในวันนี้เท่านั้น บอกเลยว่าดิฉันประทับใจมากค่ะทุกคน อาจจะมีหลุดตรงบริเวณ ตรงสันจมูกที่พี่เจ้าใส่แว่นนะคะ ตรงเนี้ยเห็นไหม อันนี้ก็คือเข้าใจได้นะ เพราะว่า รองพื้นเอยใดก็คือถ้าโดนอะไรกดสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีการขยับเขยื้อนมันก็จะหลุดตามไปด้วยนะ ตัว cushion จากเดิมที่เมื่อก่อนใช้แล้วมีตกร่องบ้าง แต่ว่าพอใช้คู่ primer ของ Hourglass แล้วไม่ตกร่องเลย แล้วก็รูขุมขนก็ยังถูกเบลออยู่นะคะ บอกเลยว่า ปังมากๆ สำหรับวันนี้นะคะ พี่เจ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ของช่อง Junjaowkha review มากๆเลยนะ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบในสไตล์การทำคลิปของพี่เจ้า แต่ว่ายังไม่ได้ติดตามกันก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เจ้าจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจปล่อยมาให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ และสำหรับใครที่ยังติดตามกันอยู่พี่เจ้าก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่เจ้าได้อย่างดีเลยสำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอตัวไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ